ไอ ดี แต่ละ ไอ ดี แม่งสวยนะครับโอเคแต่ว่าจังหวะนี้โรนัลโดยิงโอ๊ยเรียบร้อยอีเหี้ยขาตายเลยโกกูมาตึงมาส่งมาจังหวะนี้ยังไงไม่ไม่เข้าให้ทุบหน้าไปดี
Just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.
ก็กราบสวัสดีนะครับอยู่กับผมสันติโนหนึ่งนะครับก็โอเคนะครับก็วันนี้พี่จะมาลงแรงเหมือนเดิมนะครับ <coughs> เจ็บคอโอเคงั้นก็วันนี้นะครับผมมาลงแรงนั่นแหละโอเคกับแผนเดิมนักเตะเดิมนะครับตัวเก่งของพี่นะครับก็ช่วงนี้ห่างหายนะครับไม่ได้ลงแรงเลยนะครับโอเคงั้นก็ถ้าใครเข้ามาเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด sub ให้กูด้วยนะครับโอเคนักเตะตัวสำรองก็ประมาณนี้นะครับก็มีฟอรันโดลานินโยฟานไดเอ็มปาแป๊บประมาณนั้นเลยอาโนนะครับไนเออร์นะครับเขาบอกเลยนะครับว่าฝีมือตกนะครับช่วงนี้โอเคโอเคแผนเราก็ประมาณนี้นะครับโอเคไม่รู้ว่าจะเกลือเอ้ยเกลือวะซานกูไม่ได้เปิดแพ็คนะครับไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่านะครับโอเคอุ้ยแรงจะพันสามเลยว่าบาซ่านะครับโอเคนักเตะเราจะฟิตหรือเปล่านะครับโอ้โหฟิตตัวเดียวว่ะอาโนฟิตนะครับอาโนอือหือกูจะจับใครลงเอาไว้เนี่ยโอเคตัวนี้ละกันนะครับโอเคเล่นเป็นกลางรับนะครับตัวนี้เล่นดีนะครับไม่รู้นะครับว่าชื่ออะไรโอเคมาดูหุ้ยโอ้โหเฮียเอ้ยตอเลสโรมาริโอโอ้โหกูแคปไว้แม่งเลยตำนานตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับไอคอนมันเนี่ยโอเคกูจะแพ้กิจศูนย์เฮ้ยนามากูแตกโอเคนามากูแตกนะครับขอจัดทรงแป๊บโอเคไม่รู้ว่าจะแพ้กิจศูนย์นะครับแม่งตำนานตัวท็อปล้วนๆเลยนะครับแบ็คแฮมโอ้โหโรนัลโดโรมาริโอโอเคเราดักได้นะครับบาลินี่ก็วันนี้ชิวๆนะครับโอเคแต่วันนี้โอ้โหติดว่ะเจอลานเปิดมาโรนัลโดโอเคยังดักได้จังหวะนี้โอเคโอ้ยเปิดแม่งเฮ้ยส่งกลับหลังไอ้เหี้ยอะไรของกูวะเนี่ยโอเคอาโนเติมแล้วครับจังหวะนี้เมสซี่ชิงกับอาโนครับอาอาโนอาอันเอ๊ะลิ้นกูพันกันเลยจังหวะเมื่อกี้นะครับโอเคแต่ว่าเขาจะสวนกับโอเคเกือบเกือบเอ้ยเกือบเกือบเกือบแล้วโอเคออกนะครับไม่ทันหรอกโอเคโอเคถ้าใครอยากได้รหัสนะครับก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้นะครับพี่มีขายรหัสเยอะมากเลยนะครับเออราคาก็หลักร้อยถึงหลักพันนะใครอยากได้ก็ลองทักไปดูนะครับบอกเลยนะครับว่าเออมึงได้เล่นแน่นอนนะครับโอเค ไอ ดี แต่ละ ไอ ดี แม่งสวยนะครับโอเคแต่ว่าจังหวะนี้โรนัลโดยิงโอ๊ย เรียบร้อยไอ้เหี้ย ขาตายเลยโกกู โอ้โหขาตายเลยนะครับโอ้โห ไอโดนะครับโดไอคอนที่มันแจกอะ โอ้โหโอลิว่าโอลิว่าวาซานโอลิเวอร์คานกูขาตายเลย แต่ว่าอย่าไปยอมนะครับ จังหวะนี้อาโนอุ้ยติดโอ้โหเตะแม่งคว่ำเลยนะครับเสียฟาวได้ จังหวะนี้จะเล่นเร็วโรนัลโด โอเคยังได้นะครับ จังหวะนี้ยังไงเมสซี่ส่งมาจังหวะนี้ติดโอ้โหคิมมิด คิมมิด จับบอลว่าแต่ว่าเขาจะสวนจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหเรียบเรียบร้อยไปดีโอ้โห โอ้โหคิมมิดกูเสียบอลนะครับมันแทงจังหวะเดียวแม่งโอ้โห คมจริงนะครับโรมาริโอเนี่ยแม่งโคตรคมเลยนะครับขนาดตำนานทองแม่งโคตรคมอ่ะ แม่งยิงแบบโอ้โหเหนือชั้นมากแต่ว่าจังหวะนี้ยังไงโอ้โหติดปะ ติดปะเขาจะสวนได้อีกไหมโอเค เปิดเกมมายี่สิบห้านาทีนะครับผมก็โดนสองศูนย์แล้วจังหวะนี้จะโอ้โหถ้ามันแทงมาเรียบร้อยเลยนะครับ โอเคจะไปย้อน อินเนต้าอินเนต้าจังหวะนี้ส่ง ยิงโอ้โหปั่นเรียบร้อยเข้ามือนะครับเข้ามือ โอเค เฮ้ยจังหวะนี้โอ้โหเกือบเกือบแล้วเฮ้ยเอ๊ะโอ้โห เพสซิ่งได้เก่งมากเลยนะครับดูพี่ต่อบอลไม่ออกเลยอะ ดูดูดู จังหวะนี้ยังไงโอเคคืนก่อนนะครับจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อย แม่งเขาเล่นดีเกิน แต่ว่ายังไงจะสวนจะสวนได้ไหมจะลูกที่สามหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ยิงโอ้ หลุดเสาไอ้เหี้ยแม่งเกือบแล้วเกือบสามศูนย์แล้วกู โอเค เกือบแล้วรอดตัวไปนะครับรอดตัวไป โอเคขอสักหนึ่งประตูก็ได้นะครับจะจบครึ่งแรกเนี่ยอุ้ยจังหวะนี้โอ้โหเขาเล่นเกมรับแม่งดีป่ะ เปิดเลยเหรอเปิดเลยเหรอจังหวะนี้คืน โรนัลโดโอ้โหแม่งกองรับแม่งโคตรเหนียวอะกองรับมันอะแนวรับมันอะ โอ้โหเจาะไม่เข้าเลยนะครับ จังหวะนี้ยังไง จะจบครึ่งแรกเลยหรือเปล่านะครับจังหวะแค่นี้ จังหวะนี้โอ้โหแม่งจะเหนียวไปไหนวะแนวรับมันเนี่ย เฮ้ยโอเคครึ่งแรกแม่งใส่กูยับเลยนะครับโอเคงั้นไม่เป็นไรนะครับเรามาดูครึ่งสองนะครับ อย่างน้อยพี่ก็ต้องมีสักหนึ่งประตูนะครับกองหน้าแม่งโคตรโหดเลย โอเค จังหวะนี้แบ็คแฮมแบ็คแฮมยังไงโอ้โห อย่าห้าวมะนาวมันแพงจังหวะนี้ยังไงโดโดโอ้โห จังหวะนี้ไม่เข้ากูทุบหน้าตัวเองดีถ้าไม่เข้ากูทุบหน้าตัวเอง อย่าห้าวมะนาวมันแพง เราก็ตามมาแล้วนะครับจจังหวะนี้โอเค จังหวะนี้เอ้ยมึงเสียบอลเหรอ เอาไงดีวะเอาเอาไงอุ้ยอุ้ย โอ้โหทีมไม่เติมเลยนะครับโอ้โห แนวรับมันเหนียวจัดเลยนะครับ ทีมผมไม่ค่อยเติมเท่าไหร่เลยโอ้โห โอเคแต่ว่าเขาจะจะสวนได้ไหมโอเคยังเรายังได้นะครับ เลียเนลเมสซี่ลงจังหวะนี้ ยังยังไงโอ้โหโกมันออกมา เกือบเกือบแล้วเกือบ โอเคเขาจะสวนจังหวะนี้บักโดครับบักโดมึงมึงโอเคบักโดไม่ทันนะครับ โอเค ต่อบอลไปจังหวะนี้ส่งโอ้โหแม่งเล่นดีเกินแนวรับเฮ้ยจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยเหงากูแตกเช็คก่อนโอเค จังหวะนี้ อย่าอย่าอย่าโอเค เฮ้ยเหงากูโอเค รีบเช็ดแล้วก็รีบอันนี้เลยนะกูโอเค เหงื่อออกเยอะมากแม่งเค็มนะครับเค็มมาสั้นแม่งอันนี้นะครับแต่ว่าจังหวะจังหวะนี้โอ้โห มันจะเหนียวไปไหนเนี่ย โอ้โหพี่เจาะไม่เข้าเลยนะครับแผนบ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับแม่งกองหลังโคตรเหนียวอะ ไม่หลุดตำแหน่งเลยหรือว่ามัน หรือว่ามันเล่นเองวะ โอเคงั้นพี่ขอเปลี่ยนแนวรุกหน่อยนะครับเผื่อจะทำประตูได้นะครับจังหวะนี้พี่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วไม่งั้นกูแพ้มาแน่นอนนะครับ โอเค เอาประมาณนี้ไวรัตตีนะครับเล่นกองกลางคิมมินออกนะครับโอเค งั้นก็พี่ขอแค่เสมอก็พอแล้วนะครับโอเค มาลุ้นว่าเราจะตีเสมอได้หรือเปล่านะครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้คูโบะครับคูโบะเข้ามาใหม่นะครับเอ้ยตอเลส เฮ้ยตอเลสตอเลสตอเลสโอ้โหมึงจะล้มทำไม หนูมึงจะล้มทำไม อือหือเกือบไปแล้วนะครับแต่ว่าเขายังได้เตะมุมนะครับ จังหวะนี้แบ็คแฮมเปิดมาโลมาโอ้โหเรียบร้อย ตีลังกายิงเลยนะ มึงจะคมไปไหนมึงจะคมไปไหนโอ้โหเบอร์เก้าเก้าด้วยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผมขอแค่หนึ่งประตูโอเคหนึ่งประตูนะครับ จังหวะนี้โอ้โหอิเนต้านะครับ ยังไงเฮ้ยจังหวะนี้ติดว่ะ ติดว่ะส่งมาจังหวะนี้ โอ้ยเกือบแล้ว อาโนนะครับ อินเนตตา โอเค ติดแบ็คแฮมนะครับ จังหวะนี้ส่ง จังหวะนี้ไม่เข้าให้ทุบหน้าไปดี ไม่เข้าให้ทุบหน้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขนาดนี้ โอเค ตามมาแล้ว โอ้โห ตึงซะเหลือเกินนะครับ ขอแค่ประตูเดียวนะ ประตูเดียว ตึงมา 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 ส่งมาจังหวะนี้ ยังไง ไม่ ไม่เข้าให้ทุบหน้าไปดี สามสามแล้วนะครับ อย่าห้าวมะนาวมันแพง โอ้โห อย่าห้าว อย่าห้าว มะนาวมันแพง แต่ยี่สิบนาทีนะครับ จังหวะนี้ยังไง ยังไง จังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไง โอ้โห อย่าห้าว อย่าห้าว เปิดแม่งเลย จังหวะนี้เขาจะสวนนะครับ เฮ้ย พี่ต่อเลสเกือบ โอเค ล้ำหน้านะครับ ตอนนี้ แปดสิบสาม นาทีแล้ว โอเค แปดสิบสาม นาทีแล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่นาที เฮ้ย จังหวะนี้ โอ้โห เฮีย เฮ้ย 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 โอ้ย เอ้ย โอ้โห เรียบร้อย พลาดอะไรไม่พลาดมาพลาดต้นเกม เออ มาพลาดหลังเกมนะครับ โอ้โห ส่งโคตรควายเลย โอ้โห โอ้ กูบ่นแรงจะเล่นแล้ว โอ้โห อีกไม่กี่นาทีแม่งก็จะหมดแล้ว โอ้โห แรงกูจะหมด โอ้โห แม่ง แต่ว่าเขาจะสวนนะครับ อีกไม่กี่นาทีจะหมดเวลาแล้วแม่งมาโดนอีก โอ้โห แต่ว่าเขามาสวนมาจังหวะนี้ อุ้ย โอ้โห แม่งกองหลังกู อุ้ย เรียบร้อยนะครับ พลาดตอนไหนไม่พลาดนะครับ มาพลาดหลังเกมนะครับ ก็แม่งเล่นไม่ออกเลย หมดอารมณ์เลยนะครับ โอเค แต่ว่าก็น่าจะแพ้แหละ ทดเวลาแค่นี้ไม่ทันแน่นอนนะครับ ตอเรสกับไอโรมาริโอ มึงจะคมไปไหนนะ มึงจะมีประโยชน์ไปไหนนะ โอเค มาดูจังหวะนี้ มึงจะมีอีกหรือเปล่า มึงจะมี โอ้โห มึงจะ มึงจะมีอีกหรือเปล่า จังหวะนี้ โอ้โห เกือบ เกือบ โอ้โห เกือบ เกือบ เกือบแล้วกู โอ้โห มือกูสั่นเลย โอเค ก็แพ้นะครับ โอ้โห ยิงกูเก้าตรงกรอบสาม แต่ว่าผมยิงสามเข้าสามเลยนะครับ โอเค งั้นก็แรงตกอ่ะ วันเนี้ย โอเค งั้นถ้าใครอยากได้ ไอ ดี ก็ทักมาในเพจพี่ได้เลยนะครับ มีขายเยอะมากเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ฝากกดไลค์ กดซับให้พี่ด้วย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ โอเค
Just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.